สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้แอดนำเสนอต้นแสงจันทราค่ะ ไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่นิยมจัดบ้านจัดสวนตกแต่งสถานที่ค่ะ เพราะทรงพุ่มและกอใบของเขาสวยมากๆ สายพันธุ์นี้แกนกลางสีขาวนะคะ ก้านสวยค่ะ กลมสีเขียวตองอ่อน ขอบใบสีเขียวเข้ม ลักษณะเด่นของเขา ชอบแสงแดดรำไรนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เขาคล้ายๆอยู่กับตระกูลสาวน้อยปะแป้งค่ะ ชื่อของเขาก็ไพเราะนะคะ แสงจันทราค่ะ ลายใบสวยมากๆเลยค่ะ กองามกอใหญ่ค่ะ นิยมประดับบ้านประดับสวนค่ะ ฝากชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใด ได้สมดังตั้งใจนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ รักๆทุกท่านค่ะ